โอ้พี่ใช้มา5 ปีแล้วอ่ะอันเนี้ย มันก็5 ปีคือหมดสภาพอย่างเงี้ยคือหมดสภาพเลยนะ
ครับ เอาลังผึ้งออกมาก่อน มันยัง จะมีน็อตอยู่ด้านข้างครับ
อันไหนอะ
นี่ครับสามตัว
ต้องเอาสามตัวนี้ออก
สามตัวนี้ออกครับผมแกะให้ดู แล้วก็จะมีฝั่งนี้ครับสามตัว
อ่า
ต้องแกะเลย
รบกวนหน่อยน้องพี่พยายามทำสองสามรอบแล้วพี่เอ้ยมันอยู่ตรงไหน
น็อตมันเยอะครับมันยาก
เออ
พอเราแกะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มาดูด้านบนครับผม ออกหมดแล้ว ด้านข้าง เรางัดดึงเลยครับ ดึงออก ตัวนี้ครับผม สองตัว
อ๋อ
สองตัว สองตัวตรงนี้
เออพี่ไม่สังเกตเห็น
ตรงนี้สองตัว
เออ
ตรงนี้รู้สึกเขาจะติดกาวร้อนไว้
อันเนี้ยนะเอาติดกาวร้อนเอาไว้
ใช่ ใช่ ติดกาวร้อนไว้
โอ้ถ้าไม่ติดมันก็อยู่อยู่แล้วนะ
ตรงนี้น่าจะติดกาวไว้
โอ้พี่ก็ได้แผล
มันจะมีน็อตตรงนี้อีกนะครับ
<laughs> เอาไหนอีก
นี่
อ๋ออ่า
สองมุมเดี๋ยวผมถอดให้ดู
เนี่ยได้แผลจากไอ้ใบพัดนั่นแหละ
ใช่ครับ
ใบพัดมันใช่เหล็กป่ะไม่ใช่เหล็กเนาะ
ไม่ใช่เหล็กครับ
เออแต่มันคมมาก
คมครับผม ต้องระวัง
พี่ถอดล้างทีไรเป็นทุกที หนึ่งสองสามสี่จุด
ครับแล้วก็จุดนี้อีก
ไหนอะ
นี่ตัวหนึ่ง้
โอ
ครับนี่จุดนี้ตัวหนึ่งตัวนี้มันหักแล้วไม่เป็นไรครับแล้วก็มาตัวนี้ ข้างเดียวกันครับ มันจะออกง่ายเลย ออกเสร็จแล้ว จะดึงง่ายครับ มันจะมีน็อตอีก2ตัวครับตรงนี้
เออ
แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เราเอามันออกเลยครับ
อืม พูดถึงว่าถ้าเราล้างประจำอะน็อตมันจำเป็นที่จะต้องใส่ครบไหม
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรฮะ
ใช่ครับข้อมันแน่นอยู่แล้ว
เออ
น็อตเยอะมากครับ
อืม เพราะพี่แกะไม่ออกแต่พี่เห็นแต่ว่าข้างในอะมันจะเป็นโอ้โหเป็นตะกันเต็มเลย
แล้วเราก็ดึงขึ้นเลยครับ ไม่ออก
นี่ป่ะน็อต
จะมีอีก2ตัวครับ
<laughs> เหรอตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
โอ้
มันจะเป็นเกลียวปล่อยครับเป็นน็อตเกลียวปล่อยตัววี เกลียวจม ข้างนี้อีก2ตัวครับ ของลูกค้ารั่วใช่ไหมครับน้ำ
ใช่มันมาจากไหนแล้วมันก็ย้อยลงตรงล้ออ่ะ อ่ะน่าจะได้แล้ว
ก็มีพลาสติกครอบล้าง
โอ้
เวลามันตำไปตำมันจะเป็นตะกันตรงรูอะครับ ตะกันเราสามารถ เอาเป็ดโปอะครับผมน้ำยาล้างห้องน้ำครับ
อ๋อเป็ดโปรอ่ะ
ใช่ครับสูตรเข้มข้นนะครับล้าง ก็ใช้แปรงขัดขัดถูๆครับ
อืม รุ่นนี้ทำตัวนี้แบบปิดมิดมากเลยนะ
ใช่ครับ
พี่ซื้อไอ้ตัวเล็กอะง่ายมากเลย เปิดฝาก็ใช้ได้แล้วมันอยู่ข้างบนน่ะ
ใช่ครับ เพราะตัวนี้น็อตมันเยอะครับ
อืม
ถ้าตัวนี้มันเข้าเป็นสายไฟมันตึงอยู่ครับ
เออ
ตรงครอบ ตัวแผงวงจรออกก่อน
แต่มันดีอย่างพี่ใช้เวลาพี่ล้างแล้วมันโดนน้ำโดนอะไรถ้ามันเปียกมากอ่ะมันไม่ทำงานเลยนะถูกไหม
ใช่ครับ
เออมันตัดเลยมันดีเหมือนกัน
สายไฟมันตึงอยู่ ให้หย่อนแค่นั้นเองครับ
ล็อกมันเยอะมากร่องล็อกไม่ลงล็อกมันก็ไม่ได้
ใช่ครับ ไอ้น็อตสองตัวหน้านี้ลูกค้าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ
เออข้างบนใช่ไหมที่ทะแยงฮะ
ใช่ใช่ครับ
เออเพราะเราต้องล้างบ่อยอะ
ใช่ครับพอประกบแล้วเราก็
เอาแค่หลักๆตรงนี้
ใช่
แล้วก็ซ้ายขวา
ครับ ข้าง สองตัว สี่ตัวครับ
เออเออ
ข้างละสอง
พี่เห็นมีแต่คลิปของที่บริษัททำอย่างอื่นไม่มีถอดตรงนี้ไงพี่ก็หาเยอะไม่มีใครทำเลย <laughs> น้องน้าทำไว้จะได้ไม่เหนื่อย
ตัวนี้
เออเนี่ยเอ๊ะทำไมพี่ไม่เห็นน็อตสองตัวนี้วะเนี่ย
เพราะมันจะประกบเข้ากัน
อ่า
เสร็จแล้ว น็อตสามตัวครับด้านข้าง
อ่า โอ้โหน็อตเยอะมาก
เยอะมาก
เออ โอ้โห
ส่วนตัวด้านข้างนี้ลูกค้าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ใช่ครับเราเน้นหลักคือตรงนี้ ตรงนี้3ตัว เป็น6แล้วก็2
อ่า
ครับแล้วก็ตรงนี้
ซ้ายขวาบน
แค่นั้นเอง ใช่
น้องเวลาถ้าตั้งอ่ะถ้าพื้นมันไม่เรียบอ่ะมันเอียงเนี่ยมีผลไหม
มีครับผม น้ำจับมันจะลงไปข้างหนึ่งอะครับ
อืม
มันจะไม่เต็มแผงรังผึ้ง
อ่า แต่ถ้าเอียงเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างนี้น้อยไม่เป็นไร
แล้วมันจะทำให้ รั่วไหมถ้ามันเอียงอ่ะ
รั่วครับ
รั่วเหมือนกัน
มันจะรั่วออกด้านข้าง
อ๋อข้างๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ ข้อหลักๆก็ประมาณนี้ครับ3ตัว เป็น6ตัว ข้างละ3ตรงนี้อีก2
อ่า
ครับแล้วก็บน
ข้างบน
ครับ
น้องแล้วปั๊มน้ำเนี่ยเสียง่ายไหม
3-4 ปีอะครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ แต่มันจะมีพวกเศษผงเศษอะไรไปติดตรงไอ้แกนมันนะครับ
อ่า
มันจะทำให้ไม่หมุนครับ
แล้วมันถอดออกมาล้างได้ไหม
ได้ครับผมถอดให้ดู
เออ รบกวนเลยเพราะพี่คิดว่าคงใกล้แล้วล่ะ
เดี๋ยวผมถอดให้ดู
คงใกล้แล้ว เพราะของพี่มัน6 ปีแล้ว
ถอดไม่ยากครับปั๊มน้ำ ไอตัวนี้ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับสองตัวนี้ที่ผมบอก นี่จะมีอยู่ตรงนี้
อ๋ออ่าอ่าอ่า สองฝั่ง
ใช่ครับ
อ่าอ่า
ครับ ส่วนปั๊มน้ำครับ จะมีน็อตอยู่ นี้ไม่มีน็อต ปกติมันจะค่อมอยู่อย่างเงี้ยครับผม
อ่า
นี่มันจะค่อมปั๊มอยู่อย่างนี้ครับ เราถอดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งออกก็ได้ครับ ปั๊มตรงนี้ มันจะค่อมปั๊มอยู่อย่างเงี้ย
มันมีน็อตไหม
มีครับมีน็อตอยู่สองตัวครับ นี่ครับ standard มันจะอยู่อย่างนี้
อ่า
ลูกลอยไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ
ครับ
ครับ พอลูกลอยไฟฟ้าอยู่ฝั่งนี้เราถอดน็อตออกมาเลยครับ
ครับ
ครับถอดออกมาปุ๊บ ให้เรา เอียงมันออกครับแล้วก็ดันปั๊มขึ้นมา
อ๋อ
ครับ เอาแกะตรงนี้ดูครับ บางทีมันจะมีเศษผงหรือเศษอะไรครับไปติดไว้
อ่า
ครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ปั๊มมันไม่ทำงานคือไอตัวแกนตรงนี้ครับมันหัก ออกเลย
อ๋อ
คือไอตัวนี้มันจะฟรีมันจะหมุนได้ มันก็ไม่ดูดปั๊ม
อืม
ครับ เวลาใส่เราก็ใส่เข้าไปเลยกดเข้าไปจะมีล็อกมันอยู่
อ่า
แล้วก็หมุนหมุนให้เข้าล็อกครับ
ฮะ
แล้วก็ประกบเข้าไป
อ่า
แค่นั้นเองครับ เวลาใส่ก็แล้วก็ค่อมมันมาเหมือนเดิมครับแล้วก็ ยิงน็อตเข้า ครับแต่ตัวนี้ไม่มีน็อต
อ่า น็อตมันกี่ตัวตรงนี้
สองตัวครับเราถอดออกตัวหนึ่งครับถอดฝั่งขวาออก
อืม อืม เดี๋ยวเวลาเราถอดออกมาถ้ามันเกิดมีปัญหาค่อยถอดออกมาเหลือแค่ตัวเดียวก็พอเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้ไม่เข้าน่าจะน็อตมันขาดคาครับ
อ่าอ่า
ครับ
โอเค และไอ้ตัวลูกลอย ตัวนี้มันมีตัวยึดไหมเหมือนกัน
เหมือนกันครับมันจะอยู่ฝั่งขวา
คือถ้ามันเสียเนี่ยเปลี่ยนอย่างเดียวใช่ไหมลูกลอย
ใช่ครับเปลี่ยนอย่างเดียว ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ
อ๋อแต่ว่ามันก็จะมีสัญญาณขึ้นแค่นั้นเอง
ใช่ครับแต่มันจะ save ปั๊มไม่ให้ปั๊มทำงาน
อ๋อเออใช่
ใช่ครับถ้าเราไม่เปลี่ยนปุ๊บเราตัดสายตรงนี้ครับ ตัดออกเลย
อ่า
ตัดออก มันจะมีทองแดงอยู่ครับ
อืม
เราตัดลูกลอยทิ้ง แล้วก็เอา ทองแดงอะครับมัดรวมกัน เหมือนต่อกันนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เทปพันสายพันไว้
อืมก็ได้
ครับ
แต่ว่ามันจะ safe กว่านะติดเสียก็เปลี่ยน
ใช่ครับ ครับ
มันจะทำให้ ก็เรียกอะไรเวลาไม่มีน้ำอ่ะมันตัดการทำงาน
ใช่ครับ ครับ ถ้ามันไม่มีน้ำปุ๊บปั๊มก็ทำงานตลอดครับ
ก็เสีย
ใช่ครับ ลงคือน้ำรั่วเลยครับ
เออต้องเอารอยต่อตรงนี้หงายขึ้น
ใช่ครับเอาขึ้นบนเสมอครับผม
นี่ไม่มีใครบอกในเน็ตเลยอันเนี้ย
สามด้านครับ
เออ ตอนแรกเราก็นึกว่าเราก็มันเห็นมันแข็งแข็งเราก็คิดว่าเออมันต้องกลับ
ครับ รั่วครับถ้ากลับหัวคือรั่วเลย
เออ
ถ้าเอารอยต่อลงรั่วเลยครับ
เออเออ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะซับน้ำตรงรอยต่อครับ
ซับน้ำแล้วค่อยๆปล่อย
จะซับน้ำแล้วก็ค่อยๆลงมาครับแต่ถ้าเราปุ๊บหงายขึ้นอย่างนี้ น้ำจะลงเลยครับ
โอเค มันก็จะมา
ใช่ครับ
นองตรงนี้แล้วก็รั่ว
ใช่ครับตรงรอยต่อครับมันจะรั่วออกด้านตรงนี้เลยครับ สามด้านเลยด้านหลัง
อืม